ใครนะคะที่มีในเรื่องของแบบรอบเดือนที่มาไม่สม่ำเสมอมากระปิดกระปอยมาน้อยหรือบางคนน่ะไม่มา 3-4 เดือนเลยแบบนี้ก็มี 30 สมุนไพรคุณสำริดนะคะใครเนาะที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของแบบรอบเดือนเมือกขาวมดหย่อนต่ำต่างๆกระปุกนี้จบเลยค่ะเพราะว่าตัวราก 30 เนาะมีส่วนผสมหลักๆเลยคือสารสกัดถั่วเหลืองนะคะซึ่งจะมีตัวของกลุ่มไฟโตเอสโตรเจนไอ้กลุ่มไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยค่ะจะเป็นแบบกลุ่มฮอร์โมนของพืชซึ่งเขาจะมีตัวโครงสร้างคล้ายกับตัวเอสโตรเจนของคนเราซึ่งไอ้ตัวเอสโตรเจนตรงเนี้ยค่ะจะช่วยปรับสมดุลเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงสารสกัดตังกุยนะคะหรือว่าโกดเชียงเนาะจะช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดหรือที่เราเรียกว่า blood flow นะคะแล้วก็มีส่วนผสมของโสมเกาหลีด้วยนะคะซึ่งเขาจะ support ดูแลในเรื่องของผิวพรรณเราคัดมาให้แล้วกับผู้หญิงอย่างเราโดยเฉพาะเพียงแค่ทานวันละ2แคปซูลตอนเช้ากับ2แคปซูลตอนเย็นนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของแบบรอบเดือนเราจะเห็นได้ชัดว่ารอบเดือนค่อยๆมาสม่ำเสมอตรงแต่ละเดือนมากขึ้นนะคะและอีกอย่างนะคะในเรื่องของผิวพรรณเราจะค่อยโอเคขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะวันนั้นของเดือนนะคะไม่ควรที่จะต้องมานั่งทุกข์ทรมานอีกต่อไปเนาะเพียงแค่คุณเปิดใจให้ตัวราก 30 นะคะสมุนไพรคุณสำริดที่จะเข้าไปดูแลคุณจากภายในสู่ภายนอกเพราะการเป็นผู้หญิงก็สามารถมีความสุขสดใสได้ทุกๆวันนะคะแบบน้ำกับแบบกระปุกนะคะสามารถหาซื้อได้ที่เพจสมุนไพรคุณสำริดได้เลยค่ะ